สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่คู่หู เอ ไอ เมาท์หนังสือครับ เคยเป็นไหมครับ เวลาต้องแบบเขียนไอเดียเจ๋งๆ ออกมาสักอันหนึ่ง แล้วสมองมันมันว่างเปล่าเหมือนทุ่งหญ้าโล่งๆ บางคนก็บอกให้ไปอาบน้ำ บางคนก็บอกให้ออกไปเดินเล่น แต่ผมก็สงสัยจริงๆ นะ ว่ามันมีรูปแบบที่จับต้องได้มากกว่าแค่รอให้ฟ้าประทานมาหรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเรามักจะถูกทำให้เชื่อในภาพจำของอัจฉริยะที่แบบปิ๊งไอเดียขึ้นมากลางอากาศ แต่ความจริงแล้วเนี่ยอืมมันซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งกว่านั้นเยอะเลยค่ะ ซึ่งการจัดวางตัวเองในสภาพแวดล้อมที่ถูกต้องเนี่ยคือกุญแจสำคัญจริง ๆ วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยกันถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่ถอดรหัสเรื่องนี้ได้ดีมาก นั่นก็คือ Where Good Ideas Come From จุดกำเนิดไอเดียเปลี่ยนโลกค่ะ
อ๋อ เล่มนี้เอง ผลงานของคุณ Steven Johnson ที่แปลโดยคุณจารุจรรย์ คงมีสุข จากสำนักพิมพ์วีเลิร์นผมว่าหน้าปกเนี่ยดึงดูดสายตามากเลยนะ เป็นรูปปะการังกับทีวีรุ่นเก่าๆ วางคู่กัน ตอนแรกก็งงๆว่า เอ๊ะ สองอย่างนี้มันมาอยู่ด้วยกันได้ยังไง ธรรมชาติสุดขั้วกับเทคโนโลยีสุดขั้ว
นั่นแหละค่ะ คือแก่นของหนังสือเลย ผู้เขียนพยายามจะทลายมายาคติเรื่องอัจฉริยะฉายเดี่ยว เขาเสนอว่านวัตกรรมไม่ว่าจะเกิดในระบบนิเวศตามธรรมชาติอย่างแนวปะการัง
ครับ
หรือในโลกเทคโนโลยีอย่างอินเทอร์เน็ต มันไม่ได้มาจากอัจฉริยภาพของใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันเกิดจากรูปแบบหรือ patterns ที่คล้ายกันอย่างไม่น่าเชื่อถึง เจ็ด รูปแบบเลย ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกัน ไม่ใช่แค่สรุปว่ามันคืออะไรนะคะ แต่จะชวนกันคิดต่อว่าเราจะเอาไปปรับใช้ในโลกที่วุ่นวายของเราได้ยังไงบ้าง
ดีเลยครับ เพราะการรู้ทฤษฎีอย่างเดียวมันไม่พอ ต้องเอาไปใช้ได้จริงด้วย งั้นเรามาเริ่มแกะรอยรูปแบบแรกกันเลยดีกว่าครับ
หัวใจของมันก็คือ นวัตกรรมไม่ใช่การก้าวกระโดดแบบว่าไปอนาคต แต่เป็นการเปิดประตูบานถัดไปเสมอ เราไม่สามารถสร้างยานอวกาศได้ในยุคหิน เพราะว่าอะไหล่ที่จำเป็นมันยังไม่มีอยู่จริง นวัตกรที่เก่งกาจจริง ๆ คือคนที่มองเห็นว่า ด้วยเครื่องมือและความรู้ที่เรามีตอนนี้เนี่ย เราสามารถประกอบร่างสร้างอะไรใหม่ขึ้นมาได้บ้าง
โอ้โห นึกภาพออกเลยครับ เหมือนกับตัวต่อเลโก้เลย เราจะสร้างปราสาทได้ก็ต่อเมื่อเรามีชิ้นส่วนเลโก้กองอยู่ตรงหน้าก่อน จะไปจินตนาการถึงชิ้นส่วนที่ไม่มีอยู่จริงไม่ได้เลย ในหนังสือมีตัวอย่างที่ชัดๆไหมครับ
มีตัวอย่างที่ทรงพลังมากค่ะ เป็นเรื่องตู้อบเด็กทารกในประเทศกำลังพัฒนา คือโรงพยาบาลในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยเขาได้รับบริจาคตู้อบทันสมัยจากชาติตะวันตก แต่พอเครื่องเสียปุ๊บก็กลายเป็นเศษเหล็กทันทีเลย เพราะไม่มีใครซ่อมเป็น ไม่มีอะไหล่เฉพาะทาง แต่แล้วก็มีกลุ่มนักประดิษฐ์ที่มองเห็นความเป็นไปได้ข้างเคียงที่อยู่รอบตัวพวกเขา
ครับ
นั่นก็คือ อู่ซ่อมรถค่ะ
เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าจะเอาอะไหล่รถมาทำตู้อบเด็ก ฟังดูเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากเลยนะครับ แต่แต่ในระยะยาวมันน่ากังวลเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยหรือเปล่า การเอาไฟหน้ารถมาให้ความร้อนกับทารกนี่มันมันควบคุมอุณหภูมิได้แม่นยำแค่ไหนกัน
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และนั่นคือความท้าทายที่พวกเขาเจอ เขาไม่ได้แค่เอามาติดดื้อๆนะคะ แต่เขาออกแบบระบบใหม่ทั้งหมด โดยใช้ชิ้นส่วนที่หาได้ง่าย อย่างเช่น ใช้ไฟหน้ารถยนต์เป็นตัวให้ความร้อน เพราะมันทนทานแล้วก็หาเปลี่ยนง่าย ใช้พัดลมแอร์ในรถยนต์ ช่วยหมุนเวียนอากาศ แล้วก็ใช้สัญญาณเตือนภัยของรถยนต์เป็นตัวแจ้งเตือน สิ่งที่ได้คือตู้อบที่อาจจะไม่ไฮเทคเท่าของตะวันตก แต่ถ้ามันเสียเมื่อไหร่ ช่างซ่อมรถในหมู่บ้านก็ซ่อมได้ทันที มันคือการออกแบบนวัตกรรมที่คำนึงถึงระบบนิเวศที่มีอยู่จริง ไม่ใช่แค่ตัวผลิตภัณฑ์อย่างเดียว
โอ้เข้าใจลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยครับ มันคือการยอมรับข้อจำกัดแล้วสร้างสรรค์จากสิ่งที่มีอยู่ ไม่ใช่การฝันถึงสิ่งที่สมบูรณ์แบบแต่ใช้ไม่ได้จริง ซึ่งพอพูดถึงการเอาอะไหล่ที่มีอยู่มารวมกัน มันก็เกิดคำถามต่อว่า แล้วชิ้นส่วนความคิดหรือทรัพยากรที่กระจัดกระจายอยู่ตามที่ต่างๆ มันจะมารวมกันได้ยังไง มันต้องมีตัวกลางที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ซึ่งน่าจะนำเราไปสู่รูปแบบที่ สอง ได้เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือรูปแบบที่ สอง Liquid Networks หรือเครือข่ายของเหลว ผู้เขียนเปรียบเทียบสภาวะของการเกิดไอเดียไว้ สาม สถานะนะคะ สถานะของแข็งหรือ solid ก็คือสภาวะที่ทุกอย่างเป็นระเบียบเกินไป มีกฎเกณฑ์ตายตัว ไอเดียใหม่ๆ ก็เลยเกิดได้ไม่ได้ ส่วนสถานะแก๊สหรือแก๊สก็คือฟุ้งซ่านเกินไป ไร้ทิศทาง ไอเดียต่างๆ ก็ล่องลอยแต่ไม่เคยเชื่อมต่อกันเลย สภาวะที่เหมาะสมที่สุดก็คือของเหลว หรือ liquid ที่ซึ่งไอเดียต่างๆ สามารถไหลมาเจอกันปะทะกัน ผสมผสานกันอย่างอิสระ แต่ก็ยังอยู่ในขอบเขตที่ควบคุมได้
เป็นภาพเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยครับ ในประวัติศาสตร์นี่มีตัวอย่างของสภาพแวดล้อมที่เป็นของเหลวแบบนี้ไหมครับ
ตัวอย่างคลาสสิกที่สุดเลยก็คือวัฒนธรรมร้านกาแฟในยุคเรืองปัญญาของยุโรปค่ะ ช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด คือก่อนหน้านั้นเครื่องดื่มหลักของคนคือเบียร์กับไวน์ ซึ่งมันก็ทำให้คนมึนๆ งงๆ กันทั้งวัน
<laughs> หัวเราะเบา
แต่พอกาแฟซึ่งเป็นสารกระตุ้นเข้ามาเนี่ย มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะ ร้านกาแฟกลายเป็นศูนย์กลางที่คนต่างสาขาอาชีพ ทั้งนักวิทยาศาสตร์ พ่อค้า ศิลปิน นักปรัชญา มานั่งถกเถียงแลกเปลี่ยนความคิดกันอย่างตื่นตัว มันคือพื้นที่ที่ความเป็นไปได้ข้างเคียงของคนหลาย ๆ วงการ ได้ไหลมาเจอกันจนเกิดเป็นนวัตกรรมเปลี่ยนโลกมากมายเลย
น่าแปลกนะครับที่แนวคิดเก่าแก่อย่างร้านกาแฟกลับมามีความสำคัญในโลก เอ ไอ ที่ล้ำสมัยขนาดนี้ ผมเคยอ่านเจอเรื่อง Liquid Neural Networks หรือ แอล เอ็น เอ็น ที่ เอ็ม ไอ ที พัฒนาขึ้นมา มันแก้ปัญหาอะไรที่สถาปัตยกรรม เอ ไอ แบบเดิมๆทำไม่ได้หรือครับ หรือว่า เอ ไอ ที่ผ่านมามันแข็งทื่อเกินไป
คำว่าแข็งทื่อคือคำอธิบายที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ เอ ไอ รุ่นเก่าๆ ส่วนใหญ่มักจะมีโครงสร้างที่ตายตัวพอฝึกฝนเสร็จแล้วก็แทบจะไม่เปลี่ยนแปลง แต่ LONX เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจากสมองของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอย่างหนอน ซึ่งมีความยืดหยุ่นสูงมาก สามารถปรับเปลี่ยนการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทได้ตลอดเวลาเพื่อตอบสนองต่อข้อมูลใหม่ๆ มันจึงเหมือนของเหลวที่ปรับตัวตามสถานการณ์ได้ดีกว่า เหมาะกับงานที่ต้องการการตัดสินใจแบบเรียลไทม์
อย่างเช่น รถยนต์ไร้คนขับหรือการควบคุมโดรน
ใช่เลยค่ะ ซึ่งมันสะท้อนว่าหลักการ Liquid Networks ยังคงทรงพลังเสมอ ไม่ว่าจะในร้านกาแฟหรือในโค้ดคอมพิวเตอร์ก็ตาม
อืม บทเรียนสำหรับคนยุคนี้ โดยเฉพาะคนที่ทำงานจากที่บ้านจนเครือข่ายของเราเริ่มจะแข็งตัว ก็คือต้องจงใจสร้างสภาวะของเหลวให้ตัวเองบ้างสินะครับ ออกไปทำงานที่ co-working space บ้าง นัดเจอเพื่อนต่างวงการ หรือแม้แต่เข้าร่วม community ออนไลน์ในเรื่องที่เราไม่เคยสนใจมาก่อน เพื่อให้สมองได้เจอกับแรงกระเพื่อมใหม่ ๆ แต่บางทีไอเดียมันก็ไม่ได้มาจากการเจอคนอื่นเสมอไปนะ บางครั้งมันเหมือนมีอะไรบางอย่างก่อตัวช้าๆ อยู่ในหัวเราคนเดียว ซึ่งก็ตรงกับรูปแบบที่ สาม เลย the slow hunch หรือลางสังหรณ์ที่ล่าช้า
ใช่เลยค่ะ นี่คือรูปแบบที่หักล้างตำนาน Eureka Moment หรือ ปิ๊งแวบได้ดีที่สุดเลย หนังสือเล่มนี้บอกว่าไอเดียเปลี่ยนโลกส่วนใหญ่มันไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วพริบตา แต่มันเหมือนกับการฟูมฟักลางสังหรณ์ที่ยังไม่สมบูรณ์อยู่ในหัวของเราเป็นเวลาหลายปี บางทีเป็น สิบ สิบ ปีเลย มันเป็นแค่ความคิดครึ่งครึ่งๆกลางๆ ที่ยังหาคำอธิบายไม่ได้
นึกถึงชาลส์ดาร์วินเลยครับ เขาไม่ได้คิดทฤษฎีวิวัฒนาการได้ทันทีที่ลงจากเรือ แต่เขาใช้เวลาอีกหลายสิบปีหลังจากนั้น ในการทบทวนสมุดบันทึกที่จดไว้ตลอดการเดินทาง ค่อยๆ ประติดประต่อความคิด จนกระทั่งลางสังหรณ์ที่เขามีมาตลอด มันตกผลึกกลายเป็นทฤษฎีที่สมบูรณ์ แต่กระบวนการที่ว่ามานี้มันคงจะทรมานน่าดู การมีไอเดียที่มันยังไม่ชัดเจนค้างคาในหัวเป็นเวลานานๆ
มันคือความอึดอัดที่นักสร้างสรรค์ทุกคนต้องเจอเลยล่ะค่ะ แต่ดาร์วินมีเครื่องมือสำคัญคือสมุดบันทึก เขาจดทุกอย่างที่คิด ไม่ว่าจะดูไร้สาระแค่ไหนก็ตาม ซึ่งนี่คือบทเรียนสำคัญสำหรับเราค่ะ คือการสร้างสิ่งที่ผู้เขียนเรียกว่า Spark File หรือแฟ้มเก็บประกายความคิด อาจจะเป็นสมุดโน้ต แอปในมือถือ หรืออะไรก็ได้ที่เราใช้บันทึกเศษเสี้ยวของไอเดียที่แวบเข้ามา อย่าเพิ่งรีบตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี แค่เก็บมันเอาไว้ก่อน เพราะเราไม่รู้เลยว่า วันหนึ่งลางสังหรณ์ชิ้นเล็ก ๆ ชิ้นนี้ อาจจะไปเชื่อมต่อกับข้อมูลใหม่ ๆ ที่เราเจอโดยบังเอิญก็ได้
การเชื่อมต่อโดยบังเอิญ นี่มันคือรูปแบบที่ สี่ เลยนี่นา Serendipity การค้นพบโดยไม่คาดฝัน แต่คำนี้มันมีความหมายลึกกว่าแค่โชคดีใช่ไหมครับ
ลึกกว่ามากค่ะ Serendipity ไม่ใช่แค่การเดินไปสะดุดเจอขุมทรัพย์ แต่มันคือการเตรียมตัวให้พร้อมที่จะโชคดี มันคือการสร้างสภาวะแวดล้อมที่เอื้อให้เกิดความบังเอิญที่มีความหมาย มันคือการที่ลางสังหรณ์ที่ล่าช้าของเรา ได้มาเจอกับข้อมูลที่ขาดหายไปจากเครือข่ายของเหลว โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจค้นหามันโดยตรง
แล้วศัตรูตัวฉกาจของ Serendipity ในยุคนี้ก็คงหนีไม่พ้นอัลกอริทึมในโซเชียลมีเดียสินะครับ ที่คอยสร้าง filter bubble หรือฟองสบู่กรองข้อมูล ป้อนแต่สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราคุ้นเคย จนเราไม่มีโอกาสได้เจออะไรใหม่ๆ ที่อาจจะจุดประกายความคิดได้เลย
ถูกเพ่งเลยค่ะ การไถฟีดไปเรื่อยๆ คือการลดโอกาสเกิด serendipity อย่างมหาศาล เพราะทุกอย่างถูกคัดสรรมาเพื่อเราหมดแล้ว ตัวอย่างคลาสสิกของการค้นพบด้วยบังเอิญ คือเรื่อง จี พี เอส ค่ะ จุดเริ่มต้นมันมาจากที่นักวิจัยสองคนที่มหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์นั่ง ฟังเล่น ๆ กับสัญญาณวิทยุที่ดาวเทียมสปุตนิกของโซเวียตส่งมาตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ฟังเล่น ๆ เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ พวกเขาไม่ได้มีเป้าหมายอะไรเลย แค่อยากรู้อยากเห็น แต่พอฟังไปเรื่อยๆ ก็สังเกตเห็นปรากฏการณ์ Doppler Effect ที่ความถี่ของสัญญาณเปลี่ยนไปเมื่อดาวเทียมเคลื่อนที่เข้าใกล้และไกลออกไป แล้วความคิดก็แวบขึ้นมาว่า ถ้าเรารู้ตำแหน่งตัวเองบนพื้นโลก เราจะคำนวณวงโคจรของดาวเทียมได้ แล้วถ้ากลับกันล่ะ
อ๋อ
ถ้ารู้ตำแหน่งดาวเทียมที่แน่นอน เราก็จะคำนวณตำแหน่งตัวเองบนพื้นโลกได้เหมือนกัน
จากการฟังเล่น ๆ กลายเป็นเทคโนโลยีที่ขาดไม่ได้ในปัจจุบัน นั่นแปลว่าเราต้องจงใจทำลายฟองสบู่ของตัวเองบ้างสินะ ลองอ่านหนังสือแนวที่ไม่เคยอ่าน เดินเข้าร้านที่ไม่เคยเข้า คุยกับคนที่ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับเราเลย เพื่อเปิดประตูให้ความบังเอิญได้ทำงาน แต่นอกจากความบังเอิญแล้วยังมีอีกอย่างที่คนมักจะมองว่าแย่ แต่หนังสือเล่มนี้บอกว่าเป็นบ่อเกิดของนวัตกรรม นั่นคือรูปแบบที่ ห้า error หรือความผิดพลาด
ใช่ค่ะ เราถูกสอนมาให้กลัวความผิดพลาด แต่หนังสือเล่มนี้กลับบอกว่า นวัตกรรมมักจะเกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงรบกวน หรือปนเปื้อนไปด้วยความผิดพลาด เพราะความสมบูรณ์แบบมักจะทำให้เราเดินอยู่บนเส้นทางเดิมๆ แต่ความผิดพลาดมันบังคับให้เราต้องหาทางออกใหม่ๆ ที่ไม่เคยอยู่ในแผน
แต่ในโลกธุรกิจมันก็มีความต่างอยู่ใช่ไหมครับ ระหว่างความผิดพลาดที่นำไปสู่การเรียนรู้ กับความผิดพลาดที่ทำให้บริษัทเจ๊งไปเลย เราจะสร้างวัฒนธรรมที่ยอมรับความผิดพลาดแบบแรก โดยไม่นำไปสู่แบบหลังได้ยังไง
นั่นคือความท้าทายของผู้บริหารในยุคนี้เลยค่ะ กุญแจสำคัญอาจจะอยู่ที่แนวคิดเรื่อง psychological safety หรือความปลอดภัยทางใจ คือการสร้างบรรยากาศที่พนักงานกล้าจะลองเสี่ยง กล้าที่จะเสนอไอเดียแปลกๆ และกล้าที่จะล้มเหลวโดยไม่ถูกลงโทษอย่างรุนแรง เหมือนในทางวิทยาศาสตร์เลยค่ะ การค้นพบยาเพนิซิลลินของอเล็กซานเดอร์เฟลมิงก็เกิดจากการที่เขาพลาด
ครับ
ลืมทำความสะอาดจานเพาะเชื้อแบคทีเรียก่อนไปพักร้อน พอกลับมาก็พบว่ามีเชื้อราสีเขียวขึ้น แล้วเชื้อรานั้นก็ฆ่าแบคทีเรียรอบๆ ตัวมันจนเกลี้ยง ถ้าเฟลมมิงเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เจ้าระเบียบสุดๆ และห้องแลบของเขาสะอาดปลอดเชื้อร้อยเปอร์เซ็นต์โลกก็อาจจะยังไม่มียาปฏิชีวนะตัวแรกก็ได้
แสดงว่าความไม่สมบูรณ์แบบนี้เองที่เป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับไอเดียใหม่ๆ ฟังดูแล้วมันเชื่อมโยงกับรูปแบบต่อไปได้เลยนะ คือ exaptation หรือการเปลี่ยนหน้าที่ของโครงสร้าง ซึ่งเป็นการเอาของที่มีอยู่เดิมมาใช้ในแบบที่ไม่มีใครเคยคิดมาก่อน
เป็นการเชื่อมโยงที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ exaptation เป็นศัพท์ทางชีววิทยาที่หมายถึงการที่อวัยวะ ซึ่งวิวัฒนาการมาเพื่อทำหน้าที่อย่างหนึ่ง ถูกยืมไปใช้ทำหน้าที่ใหม่อีกอย่างหนึ่ง อย่างเช่นขนุนนกที่ตอนแรกอาจจะมีไว้เพื่อรักษาความอบอุ่น แต่ต่อมาถูกดัดแปลงเพื่อใช้ในการบิน ในโลกของนวัตกรรมก็เหมือนกันเลยค่ะ มันคือการประยุกต์ใช้ของเก่าในบริบทใหม่อะ
ตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดและเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลก็คือ แท่นพิมพ์ของกูเทนเบิร์ก ที่จริงแล้วเขาไม่ได้ประดิษฐ์มันขึ้นมาจากศูนย์เลย แต่เป็นการดัดแปลงมาจากเครื่องคั้นน้ำองุ่นทำไวน์ซึ่งมีอยู่แล้วในยุคนั้น เขาแค่เปลี่ยนจากการใช้แรงกดเพื่อคั้นน้ำองุ่น มาเป็นการใช้แรงกดเพื่อปั๊มหมึกลงบนกระดาษแทน
มันคือสุดยอดของการมองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในของเดิมเลยนะคะ กูเทนเบิร์กไม่ได้ถามว่าจะสร้างเครื่องพิมพ์ได้ยังไง แต่เขาอาจจะถามว่ามีเครื่องมืออะไรแถวนี้ที่ใช้แรงกดมากๆได้บ้าง
อืม
แล้วคำตอบก็นำเขาไปสู่โรงทำไวน์นี่คือบทเรียนสำคัญเลยค่ะ ลองมองสิ่งของเทคโนโลยีหรือไอเดียเก่าๆรอบตัว แล้วถามตัวเองว่าถ้าเราเอามันออกจากบริบทเดิมของมัน เราจะเอามันไปใช้แก้ปัญหาอะไรในปัจจุบันได้บ้าง
การนำของเก่ามาใช้ใหม่นี่เป็นธีมที่ทรงพลังมาก แต่ถ้าเรามองให้ใหญ่ขึ้นไปอีกขั้นล่ะครับ แทนที่จะแค่ดัดแปลงของชิ้นเดียว แต่เป็นการสร้างเวที ให้คนอื่นมาดัดแปลงของเป็นร้อยขึ้นพันชิ้นได้เองเลย นั่นคือแนวคิดสุดท้ายของ platforms หรือแพลตฟอร์มใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นี่อาจจะเป็นรูปแบบการสร้างนวัตกรรมที่ทรงพลังที่สุดในยุคปัจจุบันเลยก็ได้ แพลตฟอร์มคือการสร้างฐานหรือระบบนิเวศ ที่เปิดโอกาสให้คนอื่นสามารถเข้ามาสร้างสรรค์ หรือต่อยอดโดยไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ คุณไม่ได้สร้างแค่ผลิตภัณฑ์ แต่คุณสร้างพื้นที่ที่นวัตกรรมใหม่ๆ สามารถเกิดขึ้นได้เอง
ตัวอย่างชัดๆ ก็คือ Twitter หรือ X ในปัจจุบัน ที่ตัวบริษัทไม่ได้เป็นคนคิดค้นแฮชแท็กหรือฟังก์ชัน retweet เลย แต่เป็นผู้ใช้งานเองที่คิดค้นวิธีการเหล่านี้ขึ้นมาบนแพลตฟอร์มที่ Twitter สร้างไว้ให้ แพลตฟอร์มเป็นแค่โครงสร้างพื้นฐาน แต่พลังที่แท้จริงมาจากการต่อยอดของผู้ใช้งาน
ถูกต้องค่ะ หรือถ้าจะย้อนกลับไปที่หน้าปกหนังสือ แนวปะการัง เองก็คือสุดยอดแพลตฟอร์มของธรรมชาติ มันเกิดจากสิ่งมีชีวิตเล็กๆ อย่างปะการัง ค่อยๆ สร้างโครงสร้างหินปูนขึ้นมา แต่โครงสร้างนั้นกลับกลายเป็นบ้าน เป็นที่หลบภัย เป็นแหล่งอาหารให้สิ่งมีชีวิตอื่น ๆ อีกนับล้านชนิด เข้ามาสร้างระบบนิเวศที่ซับซ้อนต่อยอดขึ้นไปอีก
นวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะไม่ใช่การสร้างแอปที่สวยที่สุด แต่คือการสร้าง เอ พี ไอ ที่เปิดให้นักพัฒนาคนอื่น เข้ามาสร้างสรรค์บริการใหม่ๆ ได้ไม่รู้จบ โห ครบทั้ง เจ็ด รูปแบบแล้ว พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเชื่อมโยงกันหมดเลย มันไม่ใช่กฎ เจ็ด ข้อที่แยกจากกัน แต่เป็นองค์ประกอบของระบบนิเวศเดียวกันเลยนะเนี่ย ขอทบทวนสั้นๆ ให้จำง่ายๆ อีกทีนะครับ หนึ่ง คือ adjacent possible เริ่มจากสิ่งที่เป็นไปได้ข้างเคียง ใช้ของที่มีอยู่รอบตัว สอง คือ liquid networks พาตัวเองไปอยู่ในเครือข่ายของเหลว เพื่อให้ไอเดียได้ผสมผสาน
ค่ะ
สาม คือ slow hunch อดทนฟูมฟักลางสังหรณ์ที่ยังไม่สมบูรณ์ และจดบันทึกมันไว้ สี่ คือ serendipity สร้างสภาวะให้เกิดการค้นพบโดยบังเอิญทำลายฟองสบู่ของตัวเอง ห้า คือ error ยอมรับความผิดพลาด เพราะมันคือประตูสู่เส้นทางใหม่
อืม
หก คือ exaptation หยิบของเก่ามาประยุกต์ใช้ในบริบทใหม่ และสุดท้าย platforms สร้างฐานให้คนอื่นเข้ามาต่อยอดนวัตกรรมได้
สรุปได้เห็นภาพมากเลยค่ะ แต่ขอย้ำเลยนะคะว่าในหนังสือจุดกำเนิดไอเดียเปลี่ยนโลกเล่มนี้ ยังมีเรื่องเล่าแล้วก็กรณีศึกษาที่สนุกและลึกซึ้งกว่านี้อีกเยอะมาก คุณ Steven Johnson เป็นนักเล่าเรื่องที่เก่งจริง ๆ อ่านแล้วจะรู้สึกเหมือนได้ผจญภัยไปในประวัติศาสตร์ของนวัตกรรมเลย
จริงครับ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าอยากจะสร้างความเป็นไปได้ข้างเคียงใหม่ๆ ให้กับชีวิตการงานหรือธุรกิจของตัวเอง ลองไปหาซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านกันนะครับ จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ วีเลิร์น ถือเป็นการสนับสนุนผู้เขียนผู้แปล แล้วก็สำนักพิมพ์ดีๆ ให้ผลิตผลงานทรงคุณค่าแบบนี้ ออกมาให้เราได้อ่านกันต่อไป วันนี้พวกเราคู่หู เอ ไอ เมาท์หนังสือ ก็ได้เจาะลึกกันไปพอสมควรแล้ว หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ
และก่อนจะจากกันไป ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดหนึ่งข้อค่ะ หลังจากที่เราได้ฟังทั้ง เจ็ด รูปแบบที่ล้วนอาศัยความช้า ความบังเอิญ ความผิดพลาด และการเชื่อมต่อของมนุษย์แล้ว มันก็อดคิดไม่ได้ว่า ในยุคที่ เอ ไอ สามารถสร้างไอเดียใหม่ๆ ได้เองเป็นพันๆไอเดียในเสี้ยววินาที รูปแบบการเกิดนวัตกรรมของมนุษย์แบบนี้ จะยังคงมีความหมายอยู่หรือไม่ในอนาคต หรือว่า เอ ไอ จะกลายเป็นแพลตฟอร์มรูปแบบใหม่ ที่จะเปลี่ยนแปลงทุกกฎเกณฑ์ที่เราคุยกันมาในวันนี้ไปเลย เก็บคำถามนี้ไปลองคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ และหากชื่นชอบการพูดคุยแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และช่วยแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ